สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูกวักมรกตที่เราปลูกไว้นะคะ เช้านี้ดูแลน้องนกปล่อยน้องนกค่ะทุกคน น้องนกของเราก็เลยมาเกาะแกะก่อกวนอยู่กับเรานี่แหละ ถ้าเราปล่อยนกก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ ไปกินที่อื่นไหม ไปเล่นที่อื่นไป กวักมรกตกระถางนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดู ความด่างของกาบใบนะคะ หรือที่หุ้มก้านใบเนี่ย จะมีทั้งเส้นเขียวเส้นชมพูนะคะทุกคน แต่พอมาดูยอด ไม่มีความด่างเลยค่ะ เผือกทั้งหมดเลยดังนั้นถ้าเราเห็นลักษณะกาบใบหรือที่ห่อหุ้มใบเนี่ยนะคะ เราก็อย่าเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวนะคะ พอดีนกเกาะแกะ อยู่นี่ก็ได้ ลักษณะเขียวชมพูแบบนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งฟันธงว่าเขาจะด่างทุกใบนะ เนี่ยเห็นไหมเผือกทุกใบเลย เผือกทุกใบเลยทำไมไม่ไปเล่นที่อื่น ส่วนยอดนี้นะคะ ทุกคนดูนะ อันนี้จะมีความด่าง แต่ด่างไม่ชัดนะ แต่แบบนี้ด่างชัด ด่างแบบทุกใบเลยแบบนี้ดังนั้นยอดใหม่ที่ขึ้นมานะคะ ก็ยังฟันธงไม่ได้ค่ะว่าเขาจะด่าง หรือว่าเผือกนะแบบนี้ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะคะส่วนกระถางนี้ด่างสวยมากเลยทุกคนนี่ก้านยังอ่อนนะ ก้านยังอ่อนแต่ด่างสวยมากๆ วันนี้นะคะ เช้านี้ ก่อนที่เราจะไป ดูแล น้องนกแล้วก็ดูแล ผักที่เราปลูกนะคะ เราก็จะมา สำรวจดูว่ามีต้นไหนที่เราพอขายได้บ้างนะ เช้านี้ มาที่กระถางนี้ก่อนละกันค่ะ กระถางนี้นะคะ ใครรับนะคะ วันนี้เราส่งให้ในราคา 880 บาทนะคะสำหรับกระถางนี้กระถางแรกค่ะ เอาไปทำเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ นี่คือกระถางที่หนึ่ง และ กอนี้นะคะ ถ้าเพื่อนรับก็ขายให้ในราคา 780 บาทนะคะ 780 บาท รวมส่งนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ หัวใหญ่แล้วนะ หัวใหญ่แล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ 380 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้หัวใหญ่เหมือนกัน แต่ด่างไม่ค่อยเยอะนะ กิกกี้ขายให้ในราคา 250 บาทแล้วกันนะคะ หัวใหญ่แล้วนะ 250 บาท และกระถางนี้ค่ะ 250 บาทเหมือนกันค่ะ หัวใหญ่แล้ว 250 ส่วนกระถางนี้นะคะ ถ้าเพื่อนรับก็ 400 นะ 480 บาทแล้วกันนะคะ 480 บาท ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ เราถอน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ เรายังไม่ได้ปลูกใส่กระถางเราปล่อยไว้แบบนี้เพราะว่า ไม่มีเวลาดูกระถางแล้วก็ดินเอามาเรายังไม่ได้ไปขุดเอาดินมาปลูกทุกคนเราก็ปล่อยไว้แบบนี้นะ1 สัปดาห์ผ่านไป เขาก็ไม่เป็นอะไรนะไม่ได้รดน้ำเพราะว่า เราวางไว้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือ1 สัปดาห์ที่เรา ถอนออกมาแล้วก็แยกกอออกมานะคะใครสนใจก็ ขายให้นะต้นละ ต้นนี้100ต้นนี้80 บาทนะ ต้นนี้60 บาท ส่วนต้นนี้เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะอันนี้คือยอดเผือกที่ขึ้นมาใหม่ ถ้าเพื่อนรับก็ขายให้ในราคา60 บาทไปกับต้นอื่นนะ น้องนกเรียกแล้วค่ะทุกคน เรียกให้ไป ให้อาหารให้น้ำแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ